ลูกจัน สี่คนนี้คิดว่าคนไหนนะครับผิดพลาดน้อยที่สุด
คิดว่าน่าจะเป็น พี่เคอร์ค่ะ เรามองภาพรวมอะคนแรกที่เรารู้สึกว่าผิดที่สุดวันนี้มันไม่ใช่หน้าพี่เคอร์ที่เด้งขึ้นมาก่อนอะ
โอเคผมสรุปแล้วครับ ขึ้นไปข้างบนครับ
สมเหตุสมผลที่พี่เคอร์กลับขึ้นมายืนกับเรา
มันก็ยุติธรรมดีนะครับเคยได้กลับขึ้นไปนะครับเพราะว่าคนที่ผิดหลักๆก็คือตัวผมเชฟบิวแล้วก็ เชฟเก่งนะครับ
บิวกับเก่ง station ของคุณขนมนะครับเละเทะที่สุด รู้ตัวใช่ไหม
รู้ตัวครับ
ตัวลงแล้วนะครับคุณสองคนนี้นะครับ ใครผิดมากกว่ากัน
เราควรรับผิดชอบร่วมกันครับ ผมคิดว่าเราอยู่ station เดียวกันเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันครับ
หมายความว่า ออกทั้งคู่ใช่ไหมครับ
ถ้าผมต้องออก ผมออกครับ แต่ถ้าเขาไม่ยอมออก ก็แล้วแต่กรรมการ
ผมคิดว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ผิดพลาดพอที่ถึงขั้นต้องออกครับ
บิลบอกเชฟหน่อยว่าคุณทำอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ผมลวกผักยำทวายครับช่วยแต่งจานของยำทวายครับไปเรียงผักไล่ผักให้ทั้งหมดครับแล้วก็ไปช่วยแต่ง side dish ครับไปช่วยหั่นแตงกวาสำหรับออกพับครับไปช่วยหั่นมะเขือเทศสำหรับออกพับครับเตรียมคุกกี้นมแมวครับเตรียมตัวซอส dacquoise ก็ทำครับ
คุณทำซอสด้วย ไอศครีมทั้งสองจาน
ใช่ครับเชฟ
นั่นแสดงว่าคุณทำของหวานไปเนี่ย 70%
ใช่ครับ ผมต้องการ service อาหารที่ดีให้กับลูกค้าต่อให้ผมต้องทำเยอะกว่านี้อีกเท่านึงผมก็พร้อมจะทำ
ก็เก่ง
แล้วเก่งล่ะครับ คุณทำอะไรบ้าง
วันนี้ตอน prep ก็คอย บอกว่าเชฟลูกจันทร์ให้มาอยู่ข้างๆครับเพราะว่าเขาเสนอตัวที่จะทำตัว main ผมก็เลยต้องคอยสอนว่าให้ทำแบบนี้นะแบบนี้นะ
แต่สรุปว่าวันนี้เนี่ยที่เขาทำเนื้อได้ดีเนี่ยก็คือผลงานของคุณ
การแบ่งปันดีกว่าครับ ประสบการณ์ความรู้ในครัวครับ
ทุกอย่างที่ออกมาวันนี้มันมาจากมือของเราทั้งหมดก็คิดว่าเขาพูดอย่างนี้ทำไมเขาต้องการอะไร
ดูให้ลูกจันทร์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ลูกจันทร์
ครับ
ซึ่งคุณก็ทำน้อยกว่าบิว เพราะคุณไปเสียเวลาคอยสอนคนอื่นเขาอยู่
แต่ผมเห็นทีมเป็นหลักครับ ผมเห็นลูกค้าเป็นหลัก
แต่ว่า section ของคุณเนี่ยแย่ที่สุด ลูกค้ารู้สึกแย่ที่สุดคุณลืมไปหรือเปล่าครับคุณคอยดูคนอื่นทำงานจนเสียเวลาคุณ ในขณะที่บิลรับผิดชอบในงานที่ตัวเองทำและยังไปช่วยทำงานของคนอื่นๆเพราะฉะนั้นบิลกลับขึ้นไปครับ
ครับ
เบียร์ จริงๆแล้วคุณเริ่มทำเจลลี่ก่อนเคอทำน้ำแกงให้คุณคุณหั่นผักอยู่นั่นแหละ จิ๊บเป็นคนหั่นไก่ให้คุณ
ใช่ครับ
บิลเป็นคนลวกผักให้คุณ
ใช่ครับ
ตอน service ทุกคนก็มารุมทำ
ถูกต้องครับ
แล้วคุณทำอะไร กลายเป็นหน้าที่ของคุณคือทำให้คนอื่นเสียเวลาอีกกี่คนในขณะซึ่งมีอาหารเรียกน้ำย่อย2ตัว คุณได้ช่วยอะไรเคอไหม
ไม่ได้มากครับ
ไม่ได้ช่วย
ครับเชฟ
ตอนนี้เราเหลืออยู่2คนระหว่างคนที่ให้เพื่อนมาช่วยให้เพื่อนมาอุ้มจนเพื่อนเสียเวลา กับคนที่พยายามทำตัวเป็นหัวหน้าเข้าไปช่วยคนอื่นเข้าด้วยปากแต่ทิ้งความรับผิดชอบของตัวเอง ใครควรจะออก เราเห็นข้อผิดพลาดของคุณทั้งสองคน แต่มีหนึ่งคนที่ทำผิดพลาดมากกว่าขอแสดงความเสียใจกับ เก่งค่ะ ถอดเสื้อมาคืนดิฉัน เชิญค่ะ
คุณครับ ผมมองตัวเองไปถึงแชมป์ถ้าสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้แล้วตัวเองทำไม่ได้แต่ด้วยศักยภาพที่ตัวเองมีเรารู้ตัวเองดีว่าเราไปได้ถึงไหนถึงแม้วันนี้มันจะไม่ถึงฝันเชฟเก่งไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนครับต้องลุกขึ้นมาสู้ต่อนะครับท้อได้แต่อย่าถอยครับ
Haley Konya, H group.